โอ้ วางเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ย แม่เร็วมากครับ ทีมงานช่างคุณภาพ แบตไอ้ทางลมนี่ได้ย้ายไหม
นะครับ ดินด่วนไม่อาบน้ำ
ฮะ ย้ายขึ้นบน
เอ็ม เอ๊ะถังน้ำมันดินด่วน ไปขายหรอบอก
<laughs>
เขาลักไป หรือเปล่า
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ตามติดชีวิตรถดำครับถึงไหนแล้วเนาะกระบะ ดูก่อน อันไหนเนาะของผมเนี่ยโอ้ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ไหม
ลงนี้แหละ
โอ้
ยกแล้ว
ใส่ประกับเรียบร้อยครับนี่ อุ้ยร้อน เอ๊ะแต่ทำไมประกับไอ้ตัวนี้น่ะมันไม่มี ที่อัดจาระบีครับ มันเป็นยังไงครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะ โอ้วันนี้น่าจะ ทำตัวเปิดปิดฝาข้างครับ นี่ครับ เจาะรูเรียบร้อย นี่ครับ โอ้ ข้างในก็จะมีบูทตัวหนึ่งครับนี่ ใส่บูทนะครับ เสาสูงไปไหม ก็ สูงอยู่นะ ความคิดผมก็ว่าสูงอยู่แหละ <laughs> แต่ผมเอาละแนงสามไม้ไง เอาอันนี้จะ โอ้ตัดให้ผมแล้ว
ตัดแล้ว
นี่ขนาดนี้สวยเลยครับนี่จงอางขนาดนี้ นี่ครับแจ๋วเลย ฝั่งนู้นตัดยัง
ตัดหมดแล้วตัดแล้วยกแล้วยกวงแล้ว
วันนี้เสร็จไหมฝาไอ้ฝาท้าย เสร็จไหม เอ๊ะทำไมอันนี้เขาไม่ทำตัวอัดจาระบีมาให้ หรือมันยังไง
เออว่ะ ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน
อ้าว
ปกติมันมีด้วยเนาะ
ปกติมันต้องมี
เจาะ
เจา
ใส่เองอะไรมั้งเนาะ
ะแล้วซับเกลียวเบอร์10
ไหนไปถ่ายเอาแบบไหนดิ
ก็ แบบเรียบๆน่ะ
นะ
แบบเรียบเลยอ่ะ แบบไอ้ยักษ์อ่ะ
อ๋อเอาไฟมา
ฝาท้ายอ่ะไฟท้าย
ไฟท้าย
อ๋อไฟท้าย ผมซื้อมาแล้ว ไฟท้ายซื้อมาแล้ว
อยู่ไหนนะ
อยู่บ้าน
ไม่เอามาลองดูจะได้สู้ขนาดไหน
มัน3 ตอนนะ
ต้องมาวัดดูดิพี่ จะได้ทำขอบมันถูก
เดี๋ยวเอามาให้ สวยไหมจงอางขนาดนี้ เดี๋ยวไปเทียบดูกับไอ้อีกคันหนึ่ง นี่ คันนี้ก็จะอวบ อวบครับ อ่ะดูฝั่งนี้จะชัดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝาท้าย อีกแบบหนึ่งครับก็จะมีเสาของผมไม่มีเสานะครับ ของผมนี่เรียบเลย จะไปเพ้นด้านหลังครับ แต่ต้องอันนี้ต้องหนาหน่อยนะเนี่ย ทำอะไรช่าง
ทำตีเส้นแนวเชื่อมครับ
ฮะ เชื่อม
ตีเส้นแนวเชื่อม
ทำไมต้องมีช็อค
ขี้เกียจกะเอาเดี๋ยวมันเพี้ยน
อ๋อนี่เชื่อมเต็มเลยใช่ไหม
ไม่เชื่อมเป็นเลยเอาแนวไว้ก่อน
หืม
ขีดเอาแนวไว้ก่อน
อ๋อ อันนี้วางแบบตรงๆนี้เลยเหรอมีแบบ อะไรแบบนี้ไหมมีไหม
ไม่รู้นะแก้วเหมือนกัน
มีเหล็กมาแบบนี้ไหม เป็นมุมเป็นมุมเงี้ยมีไหม
ไม่ น่ามีครับ
เออเนี่ยแบบเนี้ยมีไหม
ไม่มีนะ หรือว่ามีหรือเปล่าไม่รู้
เหรอ อ๋อเอาช็อกวาดก่อน
ครับ มันจะได้เร็วเราด้วยไง
อ๋อ
ต้องมัน ไม่ทีหลัง
เพื่อความมั่นใจ
ครับ มัน
อีกไม่นานครับอีกไม่นานเกินรอ ตรงนี้ก็ต้องเชื่อมปิดไว้เนี่ย ก็ติชมได้นะครับ ชมได้ ไม่ถูกใจตรงไหนก็ติชมได้ครับ ให้ดูใกล้ๆครับ เอ๊ะนี่ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เชื่อมเหรอ เดี๋ยวนะ ช่าง ฝั่งนี้ไม่เชื่อมเหรอ
ยังไม่เก็บฝาท้ายเลยดิแต่แท็กไว้เฉย
โอ้ยัง เดี๋ยว เหลือตรงไหนอีก
ครับ
เหลือตรงไหนอีก
คันนี้นะ
ครับ
น่าจะเหลือแต่ ท้ายมันนี่แหละ
ท้าย
ครับ ข้างล่าง
จงอางอะ
แต่ข้างล่างก็เหลือเกียร์กับเชื่อมแนวข้างใน สอง
ไกลแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ใครที่สงสัยนะครับตรงนี้เขาทำกันยังไงนะครับ ก็เจาะครับแล้วก็ใส่บูทไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็เชื่อมปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือรุ่นเก่าเขาจะเจาะตรงนี้ใช่ไหมพอเจาะแล้วมันเป็นรูอะนะแล้วมาน้ำมันจะเข้าไปด้านใน ผมว่าเป็นสนิมแน่นอน ถ้าแบบนี้นี่ผมว่า น้ำไม่เข้านะ ใช่ไหม ไม่น่าจะเข้าได้เลยแหละ เอาเดี๋ยวมาดู S700 กันหน่อย ถึงไหนแล้วรถปลาเหลืองครับ โอ้ ไม่กี่วันครับ ยังไม่ถึง10 วัน แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ใช้ยาวๆนานๆเลยครับ เพราะว่า เหล็กตัวนี้เขาสอดทะลุเลยครับ โอ้ ด้านหลังนี่ ทำพื้นแล้วนะครับ นี่ อุ้ย เหล็กมัน เล็กไปหรือเปล่านี่ บิดเลยแหละขึ้นนี่
ไม่ปิดแล้ว
เอ๊ะจริงเหรอ เชื่อมเต็มเลย
เต็มเลย แป้งเชื่อมสั่งมาจาก ไอ้อะไรนะ
จากไหน
เปิดปิด
อุซเบกิสถาน
ปอยเปตพนมเปญเหรอ <laughs> กี่องศาเนี่ย
ฮะ
เฉียงกี่องศาเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย อันนี้กะเอาเหรอ ฮะ กะด้วยสายตาใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้ โอ้ย อันนี้เชื่อมไฟฟ้าใช่ไหม ไฟฟ้าหรือ CO2
ไฟฟ้าก๊าซมันหมด
ฮะ
ก๊าซมันหมด เลยเชื่อมไฟฟ้าเขาคอย
ไหน มาดูช่างกันหน่อยดิ ใช้กี่อันเนี่ย
3 คนครึ่ง
1 2 3 4 5 6 7ตัวนี้
โมเก่าหรอวะ
มีเรื่อง
มันคดไหมไม่ใช่นะมันนั่น
อันนี้ก็วะ
เอาให้มันตรงเลย
ขีดเส้นตรงแล้วเนี่ย
หายใจนี่
ตรงไหมนี่
ฮะ
เอาตามนี้หน่อยให้มันตรงเลย
มาตามนี้เลย
ฮะอู้ทางนี้โล่งเลยฮะ
เชื่อมด้วย
โอ้ โดนอีกแล้ว บอกว่าให้ซื้อรองเท้าไหม ดูดิ อีกแล้ว
ด่วนก็ไม่ซื้อมาฝากสักที
เดี๋ยวเอาฝาก
น่าจะมีสักคู่สองคู่
เดี๋ยวเอาฝากเนาะ
ครับ
รองเท้าเบอร์อะไร
40ใส่ได้ครับ 39 39 40
40บ่ เดี๋ยวเอามาให้
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับ มีอยู่
ครับครับ
แต่ไม่รู้ว่าช่างแก้วจะใส่ได้ไหมเบอร์40ใช่ไหม
ครับผมมันใหญ่ไปไหม
โอเคครับ ไม่ใหญ่แล้ว น่าจะมีอยู่ อีกไม่นานอีกไม่นานนะครับ น้องใหม่เราก็จะได้ออกจากอู่แล้ว นู่นจอดอยู่นู่นครับ เอา คลิปนี้ก็ bye bye กับช่างนุครับ ช่างนุมีฉายายังนะอะไรนะนุโควิดบ่
นุโควิด
ฮะ
อย่าเลยครับ
โอ้ยอะไรนะ
ฉายาไม่มงคลอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรนะโควิดรุ่นแรก
เป็นโควิดรุ่นแรกครับ
อะไรนะ
จบ
ช่างอะไรนะ
ช่างเชื่อม
ช่างเชื่อม
ครับโควิดรุ่นแรก
เทคนิคอะไรนะ
เทคนิคบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ เทคนิคบุรีรัมย์
วุ่นวายสุดแล้วตอนฝึกงาน ไปฝึกงานแล้วไปโดนโควิดไง
โอ้
ช่วงโควิดมาแรกๆเลย
โควิดเจอไอ้ควันนี่ก็หายแล้ว
โอ้
โควิดตายแล้ว
หนักกว่าเดิมมัน
นี่ไปเรียนมาก็มีวิชาติดตัวได้มาทำงานทำการใกล้บ้าน เอา bye bye ครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผม